คันดีก็ไปขอเพิ่นซอยหน่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิพาสอนทีละท่อน ผมว่าจัก 2 ปีเถาะไปเนาะ ลายนี่ เอาแต่ท่อนแรกนี่ก็ผมว่า 6 เดือนแล้วนะนี่ อันนี้หม่องเกริ่นมัน ลูกแคนไหมครับ นี่นะ ลูกแคน เฮาก็ไปเก็บเอานะครับ เฮามักแบบใด ก็ลูกเกริ่นมัน อะติวติวบัดนี้อันบัดนี้ลูกลำ มันมีสำนักลูกลำลูกลำสุสแนนแล้วก็ออกลูกออกลำเพลินนะครับ ลูกออกลำเพลินกับลูกนี้ นี่ ลูกออกลำเพลิน ไอ้คันว่าแตตัวโน้ตนะครับเนาะอันเอาแบบ มันจบแพทเทิร์นมันเนาะ ข้างเง่านี่ เกือบ3หน้ากระดาษนะครับแล้วตัวโน้ตมันผมก็เลยว่าอยากจำโน้ตเพราะว่า มันค่อนข้างยาก สิเน้นจำเสียงอย่างเดียวนะครับ สุดสแนนมันเถอะ อันไฟจำเสียงบ่ทันเก่งก็ ต้องฝึกก่อนนะครับ เพราะมันเป็นไล่ที่ต้องจำเสียง จังลูกนี้เห็นไหมครับ เห็นบ่ อันลูกติรู้ดูดูติรู้ดูดูจักสิบอกมาว่างไหน นี่เห็นไหมครับ อันนี้ว่าด้วยสุดสแนนเนาะผมก็ฝึกคือกันครับ ผมยังเอาลูกนี่บ่ทันม่วนอยู่ ผมมักจังซี่ เอาเดี๋ยวสิสอนจังหน่อยนะครับ อันลูกสุดสแนนเนาะ อันลูกนี้เลยครับ อันละเมนว่าเด้อนางเนี่ยนะ นี่ มีฟ้าลา มีลาลาเห็นปะ นี่เห็นปะ เขาต้องเฮ็ดควบตรงนี้เขาบ่เล่น สิเด้ นี่มันดังตึนตึนนะ ต้องสิเว้นวรรคหน่อยนึง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวติ้วเดี๋ยวเห็นไหม เราสิมารับติ้วติ้วมั้งนี่ เห็นไหม เด้อนางเห็นไหม เห็นไหม นี่ซ้ำนี่แหละ เอาลองเบิ้ง <laughs> เอาไปลองมึงด้วยครับ มีลาลา เลลาที เลลาที มีฟาลาลาเล มีทีเลลาทีฟาเลมี ลาเมน ลาฟาลา เลลาที มีฟาลาลาเล มีทีเลลาทีฟาเลมี ทำไมนะครับเอาท่อนเดียวนี่แหละผมว่า โดนอยู่ถังคนไม่เคยเล่น เอาลูกนี้เลยครับ <laughs> เอาลงไปเบิ่งนะครับเนาะ นี่แหละ อันมีสุดสแนนอีกแบบหนึ่งเนี่ยสุดสแนนทางโปงลางเนาะ